สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้ง กับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ เปิดตำนานในตอนนี้ จะไปสืบค้นเรื่องราวของยอดพระอริยะ แห่งเทือกเขาสมอคอน ดินแดนถ้ำตะโกเมืองลพบุรี ผมพูดมาแบบนี้ คุณผู้ฟังทุกท่านก็คงจะรู้แล้วว่า กำลังจะกล่าวถึงบุคคลท่านใด ถูกต้องแล้วครับ ท่านผู้นั้นก็คือ หลวงพ่อเภาพุทธสโร แห่งวัดถ้ำตะโก โดยเรื่องราวที่จะนำเสนอแก่ท่าน จะขอหยิบยกบันทึกการเดินทางในสมัยวัยหนุ่มของหลวงพ่อท่าน ประสบการณ์เมื่อครั้งจาริกที่เมืองอุตรดิตถ์ได้พบเจอกับสมณะพระอาจารย์ลึกลับที่ไม่รู้นามรูปหนึ่งจนได้มีประสบการณ์น่าทึ่งกลับมา เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ขอเชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้เลยครับ พระครูพุทธสราจารย์ หรือหลวงพ่อเภา พื้นเพเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับอำเภอพยุหคีรี บ้านเกิดอยู่แถวแถววัดอินทาราม ตอนเด็กพ่อแม่พาไปฝากให้เรียนหนังสือกับหลวงพ่อคงวัดอินทาราม ต่อมาเมื่ออายุได้สิบเอ็ดปี หลวงพ่อคงท่านจึงบรรพชาให้เป็นสามเณร จนอายุครบบวชได้อุปสมบทที่วัดเขาแก้วโดยมีพระอุปัชฌาย์คือหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล เรียนอยู่กับหลวงพ่อเทศสองปีได้กราบลาไปศึกษาต่อที่จังหวัดอุทัยธานีที่สำนักวัดทุ่งแก้วของหลวงพ่อใจ ก่อนจะเข้ากรุงเทพไปอยู่ที่วัดสุทัศน์กับเจ้าคุณศรีวิสุทธิวงศ์อีกสามพรรษาจึงกราบลาคืนถิ่นเกิด จะสังเกตได้ว่าตลอดชีวิตการศึกษาของท่านล้วนแล้วแต่ได้ครูบาอาจารย์ที่เป็นยอดฝีมือทั้งนั้นนะครับ เมื่อกลับมาอยู่วัดอินทร์ เป็นพระครูช่วยงานสอนแก่ภิกษุสามเณรอีกเกือบเกือบสองปี แม้ตอนนั้นวัยจะล่วงเข้าสู่สามสิบปี สามารถอยู่ที่นี่เป็นพระอาจารย์ได้แล้ว แต่ใจของหลวงพ่อท่าน ยังไม่อยากจะหยุดหาความรู้ใส่ตัว วันหนึ่งจึงเข้าไปกราบลาหลวงพ่อคงเพื่อจะขอออกเดินทางอีกครั้ง ท่านเดินทางหาสถานที่วิเวกเพื่อฝึกกรรมฐานไปเรื่อยๆ เดินจนไปถึงฝั่งประเทศพม่าโน่น เมื่อกลับไทยแล้วก็มาหยุดอยู่ที่จังหวัดตาก พักจำพรรษาที่วัดชนะสงคราม จนกระทั่งออกพรรษา ก็มาคิดทบทวนว่าการเดินทางหลังจากนี้ เราจะไปไหนต่ออีกดี กำลังอยู่ในเส้นทางสายเหนือจะธุดงค์เหนือต่อดีไหม เพราะสายเหนือเขาก็ว่า มีครูบาอาจารย์ที่เก่งกาจอยู่หลายท่าน แล้วก็ยังมีพุทธสถานที่เหมาะแก่การแสวงบุญอีกมากใจก็ให้หวนนึกได้ถึงพระแท่นศิลาอาสน์ที่เมืองอุตรดิตถ์ได้อ่านและได้ยินชื่อเสียงนี้มานานแล้วอยากจะไปกราบสักการะสักครั้งเพราะไหนๆก็มาถึงตากแล้ว ตัดสินใจได้ก็ออกเดินทางทันที หลวงพ่อเภา เดินลัดเลาะข้ามแม่น้ำปิงผ่านอุทยานแม่วะ เข้าสุโขทัยผ่านศรีสัชนาลัย ในที่สุดก็เข้าถึงเมืองอุตรดิตถ์จนได้ เดินต่อมาอีก จนเข้าสู่เขตอำเภอลับแล จนกระทั่งได้ไปกราบพระแท่นศิลาอาสน์สมดังใจหมาย แต่ได้มีเกร็ดตรงนี้นิดหนึ่งตรงที่ว่า เมื่อตอนที่หลวงพ่อเภาเดินทางมาถึงนี่เอง หลวงพ่อท่านได้สังเกตเห็นสมณะรูปหนึ่งที่เดินทางมา เพื่อสักการะพระแท่นเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าสมณะท่านนี้น่าจะมีอายุอย่างต่ำ แปดสิบ ปลายๆขึ้นไปแน่ๆดีไม่ดีหลวงพ่อท่านว่า อาจจะหลุดไปถึงร้อยปีเลยก็ได้ ท่านชราภาพมากแล้ว ผิวหนังเหี่ยวย่นเหมือนเนื้อหุ้มกระดูก บ่งบอกอายุความสมบุกสมบันของร่างกาย แต่ที่น่าแปลกก็คือว่า ผิวกายภายนอกเท่านั้นที่ดูแก่ แต่กายภายในของท่าน ดูว่าหาจะเป็นเช่นนั้นไม่ หลวงปู่รูปนี้ เดินเหินคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงดีเหลือเกิน ก็เล่นเอาที่ว่าพระหนุ่มในวัยสามสิบต้นๆในขณะนั้น เดินตามท่านไม่ทันก็แล้วกัน ก็ให้เกิดความเลื่อมใสมากอยากจะพูดอยากจะคุยตั้งแต่ตอนขามาแล้ว แต่ติดเพราะว่าตามท่านไม่ทันนี่แหละ เลยไม่ได้คุย แวบเดียวท่านไปถึงพระแท่นเสียก่อน จึงได้หยุดยืนรอตามมารยาทของผู้น้อย ให้ผู้อาวุโสกว่าสักการะก่อน หลวงปู่เฒ่าท่านนั้นถึงพระแท่นศิลาอาสน์แล้วก็ก้มลงกราบนมัสการ นึกว่าท่านจะหันหลังกลับ ท่านนั่งลงต่อแล้วขัดสมาธิทำสมาธิภาวนาอยู่ที่หน้าพระแท่น เมื่อเป็นแบบนี้หลวงพ่อเภาก็ยิ่งไม่กล้าที่จะเดินเข้าไป เพราะเห็นว่าท่านทำสมาธิอยู่ ก็ไม่อยากจะไปรบกวน ท่านก็รออยู่ตรงทางเข้านั่นแหละเพราะคิดว่า หลวงปู่เฒ่ารูปนี้ อีกสักประเดี๋ยวท่านก็คงจะลุกกลับ แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ครับยิ่งยืนรอท่านก็ยิ่งไม่ลุก จนเวลาผ่านไปชั่วครู่ใหญ่เลยแหละ เอ หลวงปู่ท่านนี้นั่งอยู่ก็ตั้งนานแล้ว ไม่ยอมลุกเสียที เมื่อไหร่จะไปกันนี่นอ ใจมันก็อดเผลอคิดไม่ได้นะคุณผู้ฟัง แต่ว่า ทันใดนั้น หลวงพ่อเผาท่านก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาแทบจะในทันทีเหมือนกัน อยากให้ไปก็จะไปเดี๋ยวนี้แหละ เสียงนั้นเป็นเสียงแหบพร่าของพระชราผู้นี้เอง แล้วหลวงปู่เฒ่ารูปนั้นก็ลุกขึ้นเดินสวนกลับออกมา ด้วยความที่ทั้งตกใจและละอายใจ พระหนุ่มหลวงพ่อเภา จึงได้แต่ยกมือไหว้ก้มหน้าก้มตาค้อมหัวให้ท่านเดินสวนผ่านไป โดยยังไม่ได้กล่าวพูดอะไร ตัวก็รีบตรงไปที่หน้าพระแท่น โดยตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวเมื่อเสร็จจากนี่แล้วจะรีบติดตามท่านเพื่อไปเอ่ยคำขอสมาลาโทษอีกทีหนึ่งที่เผลอคิดไม่ดีไป ก็ทำกิจนมัสการที่หน้าพระแท่นศิลาอาสน์ตามที่ได้ตั้งใจมา เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขาเดินกลับออกมา เห็นหลังหลวงปู่ไวๆท่านเดินอยู่ตรงนั่นเอง ทีแรกก็ว่าจะตะโกนเรียกแล้วแต่ด้วยมารยาทที่ดี เราเดินไปทักท่านเองจะดีกว่า จึงได้เร่งฝีเท้าเข้าไปหาหลวงปู่แต่เผลอแวบเดียวหลวงปู่ท่านนั้น เหมือนจะเดินห่างท่านออกไปอีกครับหลวงพ่อก็พยายามเร่งกวดฝีเท้าตามเข้าไปอย่างกระชั้นชิดแต่ยิ่งเร่งเท่าไหร่ หลวงปู่รูปนั้น ก็เหมือนจะเดินนำห่างจากท่านออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันเป็นทั้งความประหลาดใจและความทึ่งใจ ชะรอยว่าหลวงปู่รูปนี้ น่าจะไม่ธรรมดาเสียแล้วล่ะอยากพูดอยากคุยด้วยจริงๆ หลวงปู่เฒ่าลึกลับ เดินนำหน้าหลวงพ่อเภา ที่ก็ยังคงตามติดไม่ลดละ ท่านเดินซ้ายก็ตามซ้าย ท่านเดินขวาก็ตามขวา เดินหน้าก็ตามหน้า แต่ตามยังไงก็ไม่ทันเสียที ท่านยังคงถอยห่างออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดก็คลาดกันจนได้ หลวงปู่เฒ่าท่านหายลับตาไปแล้ว ด้วยความเหนื่อยหอบจึงหยุดพักหายใจหายคอสักครู่ ก็เพิ่งมารู้ตัวว่าท่านไปหลุดอยู่ที่ป่าไหนก็ไม่รู้ครับมันเป็นป่าที่รกทึบมากเส้นทาง ดูไม่เหมือนกับตอนที่ท่านมาเลยแม้แต่น้อย ไม่คุ้นเคยและไม่เคยเห็น นี่เราเดินหลุดมาได้ไกลขนาดนี้เลยหรือ เพราะใจ มัวแต่จดจ่อแต่หลังของหลวงปู่เฒ่า จนลืมมองสองข้างทางไปเสียสนิท บัดนี้หลวงพ่อเภา มารู้ตัวอีกทีก็หลงป่าเป็นที่เรียบร้อย แต่หลวงพ่อไม่ได้เกิดความกลัวเรื่องหลงป่าเลยแม้แต่น้อยครับ เพราะใจท่านยังไม่อยากออก ยังปรารถนาที่จะได้พบเจอหลวงปู่เฒ่าลึกลับรูปนั้น ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า หากมีบุญวาสนาขอให้ได้พบท่านและสนทนาด้วยสักครั้งหนึ่ง เดินวกไปวนมาตลอดช่วงบ่ายวันนั้นก็หาตัวหลวงปู่ไม่เจออีกเลย จึงได้นั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้เพื่อพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะยังไงค่อยว่ากันอีกที เวลาจากช่วงบ่ายคล้อยเข้าสู่เวลาเย็นย่ำค่ำคืน เมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ความมืด ก็เริ่มเข้ามาปกคลุม หลวงพ่อท่านก็นั่งมองท้องฟ้าดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย สังเกตธรรมชาติฟังเสียงของป่าสถานที่ป่าตรงนี้มันแปลกๆแต่เป็นการแปลกแบบที่ว่า ดูไม่น่ากลัวเลยแม้แต่นิดเดียวแม้มันจะมืดก็มืดแค่ท้องฟ้าแต่สรรพสิ่งโดยรอบดูอบอุ่นปลอดภัยเสมือนกับเป็นกลางวันอยู่ก็มิปาน ฟังเสียงการไหลของน้ำลมพัดโชยพลิ้วเย็นเย็นเอื่อยเอื่อยโปร่งโล่งเบาสบาย ฟังเสียงการเอื้อนเอ่ยเจื้อยแจ้วของสรรพสัตว์มันช่างดูไพเราะเหมือนทุกตัวที่นี่มันมีความสุขไม่มีความทุกข์อยู่เลย เมื่อท่านทอดอิริยาบถคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย สักครู่หนึ่ง ก็สังเกตเห็นว่า มีชายและหญิงสองคน เดินถือคบไฟ ออกมาจากแนวป่าด้านหน้า เมื่อเขาเข้ามาใกล้ก็มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าท่านแล้วก็ก้มลงกราบนมัสการ สังเกตดูว่าทั้งคู่ สีหน้าและใบหน้าดูช่างผุดพองอิ่มเอิบไม่เหมือนคนชาวป่าเลยแม้แต่น้อย นมัสการขอรับพระคุณเจ้า หลวงปู่ท่านให้มานิมนต์พระคุณเจ้าไปพบได้แล้วขอรับ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว หลวงพ่อเภาก็ตอบรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ท่านเดินตามชายหญิงคู่นั้น จนกระทั่งในที่สุดก็มาโผล่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ลักษณะเป็นหมู่บ้านธรรมดาทั่วไป แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในตอนนั้นไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว แต่ชาวบ้านยังคงออกมาทำมาหากินกันปกติเสมือนกับเป็นตอนกลางวันเลยครับจุดคบไฟสว่างไสว เดินไปเดินมาพลุกพล่านไปหมด พวกเขาเห็นสมณะเดินผ่านมา ก็ต่างหันมามอง ยกมือไหว้สีหน้าทุกคนดูผุดผ่องอิ่มบุญไปหมด และแล้วในที่สุดหลวงพ่อเภาก็ได้เจอ กับหลวงปู่เฒ่าผู้นั้นที่ท่านนั่งรออยู่ ที่ให้เธอรอถึงค่ำคืนก่อนเพราะไม่อยากจะให้เจอทางเข้าหรอกหนา เจอแล้วก็ติดทุกคน เดี๋ยวออกไป แล้วจะหาทางกลับมาอีก หลวงพ่อเภาจึงได้ก้มลงกราบนมัสการพูดคุยสนทนาตามที่ตั้งใจ แล้วท่านก็สอบถามไปตามที่ใจสงสัย เมื่อถามว่าหลวงปู่ชื่ออะไร ท่านตอบมาแต่เพียงว่าเราไม่มีชื่อไม่มีตัวตนไม่ต้องรู้เสียก็ได้ เมื่อถามว่าหลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้ว ท่านก็ส่ายหน้าอีกบอกแต่เพียงว่าเราอยู่มานานกว่าที่ใจเธอคิดเราอยู่ทั้งอดีต อยู่ทั้งปัจจุบันและอนาคต ท่านจึงไม่ได้ถามอะไรต่ออีกเพียงแต่ขออนุญาต เรียนกรรมฐานจากท่าน ซึ่งหลวงปู่ตอบตกลง หลวงพ่อเภา ท่านได้อยู่เรียนกรรมฐานจากหลวงปู่เฒ่าชั่วระยะหนึ่งท่านว่า ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จนแทบจะลืมวันลืมคืนเลยครับชาวบ้านชาวป่าดูจะมีความสุขกายสบายใจไปหมด ทุกค่ำทุกคืนจะมานั่งฟังคำบรรยายธรรมจากหลวงปู่เฒ่ากัน ได้เก็บเอาความรู้และอะไรดีๆจากที่นี่กลับมาเป็นอันมากท่านอยู่จนไม่คิดจะกลับเลยแหละ กระทั่งวันหนึ่งหลวงปู่เฒ่าได้เรียกไปพบแล้วบอกว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องกลับแล้วหนา ท่านก็สั่งให้ชาวบ้านเดินนำมาส่งหลวงพ่อเภาที่ปากทาง เวลานั้นท่านไม่อยากจะกลับเลย ไปเดินค้นหาเส้นทางอีกกี่ครั้ง ก็ไม่เจอทางไปที่นั่นอีกเลย ใช้เวลาอยู่เกือบเกือบอาทิตย์กว่าที่จะเริ่มสลัดความรู้สึกยึดติดแบบนี้ไปได้ แต่หลวงพ่อท่านว่า แบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ คงเป็นความปรารถนาของตัวหลวงปู่ที่ท่านก็ไม่รู้แม้กระทั่งชื่อ คงไม่อยากให้ท่านยึดติดไม่งั้นตัวท่านก็คงไปต่อไม่ได้ เก็บเอาแต่ความรู้ไปก็เพียงพอแล้ว เมื่อได้ประสบการณ์จากเมืองอุตรดิตถ์มาเต็มเปี่ยม ก็ถึงเวลา ที่ภิกษุเภา จะออกเดินทางต่อไป เรื่องราวเปิดตำนาน ก็จบลงที่ตรงนี้ ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ
ชมคลิปจาก Double Colour แล้ว ถ้าชอบ อย่าลืมติดตามเรา กด Subscribe แล้วอย่าลืมคลิกรูปกระดิ่งให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน และการอัปเดตใหม่ๆจากเรา ขอบคุณมากครับ